เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกกด Control เลขหกนะครับ จะเห็นว่าจะมีแบตเตอรี่ on ก่อนอันดับแรก หลังจากนั้นเรากด Control เลขเก้า เพื่อจะมาที่ Ground Operation นะครับ มา Ground Connection ไปเรียก Ground Power มา มีเครื่องทำไฟต่อมาจากใต้ดินเลยนะ สนามบินชุมพรเขาเจ๋งมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ Control เลขหกอีกทีหนึ่ง <coughs> มาเปิด Primary External Power และก็ Secondary นะครับ แล้วก็ไปเปิด ไอ เอฟ อี Passenger Cabin Seat Utility On เปิด เอ ดี ไอ อาร์ เอส On คอลัมน์แรกนะครับ นี่คอลัมน์แรก คอลัมน์ที่สอง Voice Recorder On Emergency Exit Light On Serve เอส อี อาร์ วี อะไรเนี่ย ให้มัน on ก็แล้วกันนะ <laughs> อันไหน on ได้ on นะครับ Window Heat on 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 Hydraulic on Electric ตำแหน่ง Auto ให้หมดนะครับ Seat Belt on น้ำมัน on สี่อันนะ แล้วก็ไฟโลโก้ on นะครับ Overhead Panel ก็คงมีเพียงเท่านี้ ต่อไปไปที่ Control เลขเก้าครับ เราจะมาเรียก flight plan ที่เราทำไว้ใน SimBrief Request Data from SimBrief นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะบินจาก วี ที เอส อี นะครับ ไปยัง วี ที เอส ซี เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปกด Control เลขสามครับ มาที่หน้าจอ เอฟ เอ็ม ซี ตัวนี้ รอให้มันติดสว่างให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้คอมพิวเตอร์กำลังอยู่ในช่วงการ warm up อยู่นะครับ เริ่มเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ครับจากท่าอากาศยานชุมพร คาโก้เบย์ หน้าหลังก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังเปิดนะยังไม่เรียบร้อย ส่วนด้านหน้า เดี๋ยว จี เอส เอ็กซ์ ก็จะต้องสั่งเราว่าให้เราไปเปิดประตู หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และก็หมายเลขสี่นะครับ เราจะต้องไปเปิดประตูให้โดยกด Control เลขเก้า มาที่ Ground Operation นะครับ
Passengers bus is coming.
ไปที่ Door Management เปิดหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และก็หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสองไม่เปิด โอเค เปิดประตูเป็นที่เรียบร้อย รถบัสมาส่งผู้โดยสาร ถ้าเป็นของจริงเนี่ยผู้โดยสารจะเดินออกมาจากท่าอากาศตัว terminal เลยนะครับ แต่ตอนนี้ สองศูนย์สองสี่ เนี่ย คนที่เขาทำตัวผู้โดยสารเดินออกมาจาก terminal เนี่ย ยังไม่มีใครทำนะครับ มีแต่ สอง ศูนย์สองศูนย์เท่านั้น
Passengers boarding stop.
เราก็จะเห็นรถบัสมาส่งผู้โดยสารก็ boarding ผู้โดยสาร วันนี้มีผู้โดยสารกี่คนเนี่ย โชว์ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ โหลดสัมภาระไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้โดยสารคนแรกยังไม่เดินขึ้นเครื่องนะโอเค สองร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับ รอสักครู่ ในระหว่างรอผู้โดยสารขึ้นเครื่อง เราก็กด Control เลขสาม มาที่หน้าจอ เอฟ เอ็ม ซี นะครับ ไปกดที่ เอฟ เอ็ม ซี ไปกด Position Init นะครับ ใส่ Victor Tango Sierra Echo เข้าไปในช่อง ไอ เอฟ อี Airport นะครับ เสร็จแล้ว Copy มาใส่ตรงนี้นะครับต่อไปไปที่ route route มาที่ route request นะครับ คลิกเข้าไป เราจะเรียกมาจาก SimBrief set payload นะครับ เสร็จแล้วก็ set fuel หรือ fuel เรานี่แหละ เสร็จแล้วก็คลิก select อาร์ ที อี ครับ รอจนกว่าทางคอมพิวเตอร์จะบอกว่ามีคำว่าโหลดตรงนี้ ตอนนี้เป็น route request send ครับ ก็ส่งไปหาเนี่ยจนกว่าจะขึ้นคำว่าโหลดนี่นะครับ ให้เราคลิกโหลด แล้วก็รอ ในระหว่างรอเราก็มาดูผู้โดยสารสิ ผู้โดยสารไปไหนหมดแล้ว เอ้า มีพิมพ์มาด้วยใช่ไหมเนี่ย ไทยเวอร์ชวล
Passengers bus is
ไทยเวอร์ชวลลอยนะ ล้อก็ไม่มีด้วย ต่อไปครับ activate ครับ แล้วก็ execute เสร็จแล้วไปที่ perf init ครับ เราก็กด accept แล้วก็มากดที่ zero fuel weight ตัวนี้นะครับ จะขึ้น หนึ่งเจ็ดสองจุดสอง แล้วคลิกอีกทีหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเป็นที่ thrust limits เราจะต้องใส่อุณหภูมิด้วยนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมไปดู ซิว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ย
Passengers boarding started.
เราสามารถไปเรียกดูจาก SimBrief ของเราได้นะ โดยไปที่ Take off Performance แล้วก็ให้มัน calculate มา จะได้อุณหภูมิเครื่องยนต์ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ต่อไปไปที่ Take off ใส่ ซี จี กด สอง ทีนะ จริงๆแล้วต้องไปที่ next page นะครับ ไปใส่ลมที่ชุมพรตอนนี้ลมเป็นไง
This way.
ลมจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด น็อต เราก็ใส่เข้าไปครับ หนึ่งเก้าศูนย์ ทับเจ็ด Runway wind กับ slope อะไรพวกนี้ยังไม่ต้องใส่มันนะ อุณหภูมิที่ชุมพรขณะนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็มาหน้าแรกนะครับ กดเคลียร์ก่อน มันจะได้ไม่เกะกะตา ไปที่ Departure ครับ Departure เราวางแผนไว้ว่าจะขึ้น รันเวย์ ยี่สิบสี่ Direct เลย Direct ไหม Direct เลยนะ Route Execute เข้าไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้กดผิดนะ ไปกด Departure Arrival อีกทีหนึ่ง กดที่ Index ครับ Arrival อาร์ แนฟ Runway สองศูนย์ เราไม่ลง ไอ แอล เอส นะ เราจะลง อาร์ แนฟ Runway สองศูนย์ Transition มีไหมไม่มีนะ ใช้ Nubka Direct มาเลย ใช้ Nubka เสร็จแล้วก็ Execute ครับ ขั้นตอนต่อไป คลิก Index ครับ คลิก Init แล้วก็กด Control เลขเก้าครับ มาตำแหน่ง Performance Tool ตัวนี้ มา Import from SimBrief เลือก Runway ที่จะวิ่งขึ้นคือ Runway สองสี่ แล้วก็ Import from Aircraft นะครับ Import Weather แล้วก็ Calculate เราก็จะได้ flap ได้ความ เร็วในการวิ่งขึ้น
Passengers bus is coming.
กด Control เลขสาม กลับมา เอฟ เอ็ม ซี อีกทีหนึ่ง ใส่ flap เข้าไปคือ flap ห้า เสร็จแล้วก็กด วี วัน วี อาร์ วี ทู เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในการเตรียมเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนในการเตรียมเครื่องที่จะ push back and start up นะครับ เราก็มาที่ เอ พี ยู ไปที่ตำแหน่ง start นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเรียก จี เอส เอ็กซ์ มา push back request pushback and start up กด Control เลขเก้า มาที่ Ground Operation Ground Connection รอให้ เอ พี ยู เราติดก่อนนะ จี เอส เอ็กซ์ บอกว่าให้ปิดประตูหมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสี่ แล้วก็ไปปิดประตูก่อนนะครับ Close หมายเลขหนึ่ง
Hello, Captain. We are ready for pushback.
Close หมายเลขสอง Close หมายเลขสี่ รอเจ้าหน้าที่
Departure checks completed. Bypass pin inserted.
ประตูหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองยังไม่ปิดเหรอ หมายเลขหนึ่งปิด หมายเลขสองปิด โอเค ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็หมุนสตาร์ทตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่สองมาที่ตำแหน่งสตาร์ท แล้วก็กด beacon light ด้วยนะ ลืมไป แล้วเราก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสองตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็เริ่มสตาร์ทตาม sequence
Please set parking brakes.
Set parking brake ครับ โดยการกดเบรกเซตครับ
Waiting your confirmation for a good engine start.
กด Control เลขหก สตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ